หนาวพี่น้องหนาว สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ช่องสาวปอห้วยยางพี่น้อง มื้อนี้สาวแมงปอก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นทางสร้างเจาะสร้างเจาะสร้างบาดาลเจาะน้ำบาดาลพี่น้องอื้อว่าผิดว่าถูกเนาะขอโทษขออภัยหลายๆตอนนี้รถ รถเจาะน้ำเฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง กาเกียมเพื่อที่ ทำการเจาะอะไรพี่น้อง เจาะน้ำเนาะ <laughs> ก็ต้องขอบบุญขอบคุณอ้ายใจดีเด้อที่อยู่ทางไกลพุ่นแหละเนาะพี่น้องบอกบอกได้ส่ำนี้เนาะเพิ่นว่าให้เว้าแค่นี้ก็พอพุ่นนะก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อขอให้อ้ายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเนาะอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยๆขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะถ้าลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ไหลคืนล้านเท่าพันเท่าเด้ออ้ายเด้อ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ อยู่ดีมีแห้งอะไรพี่น้องขอบคุณขอบคุณอ้ายหลายเนาะเพิ่นให้เป็นของขวัญปีใหม่เอ้ยพ่อพีทเพิ่นให้เป็นของขวัญวันเกิด วันเกิดของสาวปอเลยพี่น้องย้อนหลังเนาะแต่ก็ไปเอาเงินเพิ่นมาแต่โดนแล้วพี่น้องแต่เพิ่งมื้อนี้ก็เพิ่งได้มา ได้โทรให้เพิ่นมาเจ้าสั่งให้เนาะมื้อนี้ ก็ เพิ่นมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้สาวแมงปอก็ดีใจหลายเนาะพ่อพ่อกับแม่ก็ดีใจหลายพี่น้องที่ได้สร้างใหม่เนาะซึ่งอันเก่าอ่ะน้ำมันไหลบ่แห้งเนาะพี่น้อง และอีกอย่างเขาเปิดแป๊บเดียวน้ำมันก็เบิดเลยพี่น้องบ่เต็มฮอดโอ่งเขาเนาะ ก็เลยเจาะใหม่ที่นี่ก็บ่ฮู้ว่าสิหลายหรือบ่ <laughs> รุ่นกันเนาะคันหลายก็สาธุละพี่น้อง สิได้บ่ขาดน้ำเนาะ เพิ่นก็ส่งมาให้สร้างเป้าเจาะซองสร้างพี่น้องซองเนาะ เจาะเจาะอยู่เฮือนอันนี้เจาะน้ำอยู่เฮือนแล้วก็ไปเจาะอยู่หน้าอีกเนาะใกล้ๆเที่ยงแล้วพี่น้องก็ ดีใจเนาะ <laughs> แบบสิได้บ่ต้องหาบไกลแต่พูดลงมาพี่เนาะ ก็ดีใจหลายเพิ่นแต่อยู่หน้าเฮาสิเจาะแบบว่าให้เฮาหยวมเอาเองอิ่วเอาเองเนาะแต่อยู่เฮือนนี่สาวแมงปอสิใส่ได หรือว่าไฟฟ้าแหล้วพี่น้องใส่ไฟฟ้าได้น้ำขึ้นมาเนาะแต่ว่าอยู่หน้าเฮาสิหยวมเอาเองพี่น้อง พ่อกับแม่ก็ดีใจเนาะอ้ายเพิ่นให้เฮาเฮาก็มอบให้พ่อกับแม่แหละ <laughs> ก็อยู่นำกันนี่แหละแล้วก็มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ดีใจหลายหลาย ที่สิได้สร้างใหม่อะไรพี่น้องเพิ่นก็ อยาก อัน อยากเฮ็ดแต่โดนแล้วพี่น้องแต่ว่าสาวแมงปอบ่มีเงินเนาะ <laughs> เลยได้อ้ายใจดีนี่แหละมาช่วยเนาะพี่น้องก็ ขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ ดีใจหลายตอนนี้ค่ะ ราคา ราคานี่ ก็น่าสิบ่แพงเนาะแต่ว่าราคาอัน ที่เฮาหิ้วเอาเองหรือหยวมเอาเองหาอันนั้นราคา สี่พัน บาทพี่น้องเป็นเงินไทยเนาะ สี่พัน บาทเพิ่นเอาแต่ แต่อยู่นี่เพิ่น ได้ยินคือว่า เพิ่นสิเพิ่นลดให้ว่า แปด เอ้ย แปดพัน พี่น้อง ก็เพิ่นก็ลดให้เป็นสองร้อยเนาะ
ยังก็เราเจาะแล้วยังบ่ได้เจาะ
เพิ่นลดให้สองร้อยพี่น้องก็เหลือ เจ็ดพันแปด แม่นแล้วพ่อ เจ็ดพันแปดแต่ว่าตัวนี้เขาเจาะอยู่เฮือน แม่นพี่น้องเพิ่นลดให้สองร้อยเนาะก็เหลือ เจ็ดพันแปด เพราะว่าเขาเจาะสองสากเพิ่นก็เลยมีโปรโมชั่นดีๆให้ ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ที่ลดให้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขุดพี่น้อง ส่วน ซุมเฮานี่ก็คือสิแม่นแบบคนน้ำ <laughs> คนน้ำมาเทใส่เนาะเพื่อเพิ่นจะทำเจาะสร้างบาดาล แล้วก็สิออกไปเจาะอยู่นาอีกพี่น้อง ต่อไปนี้สมัยปอสิบ่ลำบากย่างทางไกลเลยพี่น้อง <laughs> ข่อยก็ดีใจหลายเนาะ สิได้บ่ต้องหามน้ำอยู่พูนอยู่เทิงพายเนาะลงมาเถียงเพราะว่าหนักถามว่าหนักบ่หนัก <laughs> น้องเมื่อยบ่เมื่อยอยู่แต่ก็ต้องสู้เนาะเพื่อครอบครัวเฮาแหละพี่น้อง โอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ตอนนี้ บ่อนอื่นก็บ่มีน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่ามีบ่อนนี้เพิ่นว่า คันบ่อนนี้แล้วน้ำสิหลายอยู่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องก็เลยเจาะบ่อนนี้
กำลังคุ้มๆอยู่
<laughs> เจาะบ่อนนี้ก็ใกล้กับเล้า
เราบอกกับไผบอกกับ
เส้นทางเล้าพอดี
ว่า ว่ากับว่ากับนี่แหละ ว่ากับโทรศัพท์นี่ เอออยู่ใต้คือว่ามันก็เจ้ามันหนัก
ให้เพิ่นมายามเพิ่นว่าอยู่นี่หามีน้ำเพิ่นว่าเนาะ
เพื่อเจ้า
เสือสร้างเพิ่นพี่น้อง
อ้าว บอลแล้วก็
คันบ่มีคันสมมุติว่ามันบ่มีเพิ่นก็เจาะให้ใหม่พี่น้องโดยที่บ่ได้เสียเงินเพิ่มเนาะ
กันก็รู้อยากอยากทำทางใหม่
แต่ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ว่าอยู่กรุงเทพหาราราคาแพงพี่น้อง
เรื่องใกล้
อยู่บ้านเฮาถือว่าถูกเพิ่นว่าเนาะอ๋อ
แม่คอยดูเลย บนบนรับมาที่หนึ่งแล้ว เออ ไม่ยังอ่ะนะเสือหน้าเสือในให้น่ะ
ดินแข็งแน่
เฮ้ย หมอเก็บเอาแล้วจะไร เอาไปกันเชื้อโควิดก่อน
<laughs>
อยู่บ้านนั่นเนี่ยอยู่ในหัวเนี่ยจะแทงช้ำมันยังเช็ดมือมันมันคว้ากันเราได้ดึงตึกมายืดสองปาก
ทีมงานเพิ่นก็มีอยู่สี่คนนี่แหละพี่น้อง
แค่ละดึงก็ยังดี มันพาบ่ปากนะขีดตัวหมูเห็นเนี่ย จัดเสียชีวิต
บ่อนนี้อาจจะเป็นบ่อนเพิ่นเทน้ำลงพี่น้องแล้วก็เอาสายยางลงมาจุ่ม
บ่มาดอกเมืองลาว คันคนแต่ไทยบ่มาแล้วบ่มาเนาะ
ดูด ดูด ขึ้น
เขาว่าอยู่เขมรอ้อเขาอะลึกหลายแล้ว ตายบ่กองเลย
จักประเทศใดแน่แล้วเนาะสาวแมงปอกอาจสิบ่ฮู้คักปานใดพี่น้องเด้อ
ไปหาเป็นคน เขมรก็มาเออก็ว่า
พูดได้ไหมไปแม่
ก้าวว่าจักแมทอันนี้หาเจาะนี่ฮะ
ได้จังแม่น
<laughs> พ่อจะอยากได้จักแมทละถาม เลิกแห่งดีแล้วเนาะ <laughs> คะแนนมีน้ำ
มันมัก
ลาบเพราะอะไรยา
บ่ถึกบ่ถึกจะว่าเลิกได้แห่งดีน่ะ
อ้าวเลิกกระทึกน้ำวันละลายให้ได้สนะ
พอเท่าอันนั้นว่าข่อยได้ยินแล้วว่าน่ะจ้อยข่อยเม็ดหนึ่งคันข่อยได้ใส่น้ำเราอะ มันจ้อยที่ขาเรา
<laughs>
เม็ดหนึ่งมันสิออกน้ำเนาะ ถามเขานะพ่อแล้วบ่
บอเราให้ราคาเท่าไหร่วะทีเดี๋ยวคอยจ้างเขาเพิ่มอีกสิบเท่า
พ่อแล้วบ่ถามเราบ้านนั่นน่ะ
เออ
ยังพ่อแล้วบ่ยังน้ำพ่อใส่แล้วยังยังคืนลงไปลูกเข็มช่วยนาก็บ่ได้ที่บ่
อืม
เดี๋ยวมาโทษผู้เจาะมันบ่ได้ได้แบบนั้นเนาะ
เออ
กูอยู่ว่าเขตมันเลิกแต่ถ้าน้ำบ่พอใส่เขามาคืนให้
เออ
มันก็ได้แต่เดียว ถามมีแต่สั่งลงเลิกห่วยเบิดดามเขาลงให้สี่สิบป้ายผู้ประมาณที่
แล้วแต่บางบ่อนเนาะแล้วแต่ บางที่ก็ถึกน้ำเค็มบางที่ก็ถึกน้ำจางพี่น้องคันถึกน้ำแซ่บก็โอเค
เจ้า
อยู่ในบ้าน
เลยเฮา
คำสว่าง
คันถึกน้ำแซ่บก็คือสิดีเนาะ
ทิ่มเลยแล้วนี่ก็ได้
มันเข้มหมดเหรอ
ขึ้นมาได้
แต่อันนี้ส่วนมากมันถึกน้ำเค็ม
ขึ้นมาได้ เอามุนนี่ได้อยู่ลุยลุยเอาไมโครมันดึงขึ้นก็บอกขึ้น
มันคัดเลยวะ
อืมหลอกเอาใส่รถนี่มุนมันมุนไปไปที่เก่าเลย
ตอนนี้กำลังเตรียมพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย
ยก มีตลอด
ใส่เหล็ก
มันเป็นลุยอยู่บอกบอกไปไป
เหล็กที่มันหมุนหมุนอะไรเนาะนะ หมุนหมุนหมุนลงหัวมัน
อันหมอผู้พ้นก็พ้นอยู่หันวะนี่นี่
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ติดจักรแล้วพี่น้องติดเครื่องแล้วเนาะ เพิ่นก็สิหมุนเหล็กแล้วทีนี้ เด้พี่น้อง เหล็กน่ะก็สิหมุนเนาะ อ๋อน้ำออกในเหล็กอันนั้นนะพี่น้อง มันก็ซี่ลงไปเลยเนาะ เออ <laughs> ข้อยก็เพิ่งสิสิเห็นมื้อนี้แหละตำตำตาข้อยนี่แหละพี่น้อง พอน้ำในสร้างเขาเบิดเขาก็สิไปคนเอาแหละพี่น้องมาให้เพิ่นเนาะ
ญาติ และ คือมาตูน
ก็น่าสิเลิกเติบเลยเนาะพี่น้อง
ยิ้มเลย
ไปรุ่นว่าสิได้จักแมทเนาะเพิ่นเจาะเพิ่นว่าฮอดน้ำลายบ่องได้ก็หยุดบ่องหันแหละพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าจักแมทเนาะ เจาะจนเห็นน้ำพุ่นแหละพี่น้อง ว่าน้ำสิลายบ่หรือน้ำบ่ลายเนาะไปเบิ่งน้ำกัน <laughs> มาคนเอาน้ำจากบ่อนนี่เนาะพี่น้องที่แรกคิดว่าสิเจาะบ่องนี่แหละก็เลยเปิดน้ำลองใส่ถังอันนี้ไว้อยู่พี่เนาะ อยู่หลังเฮือนพี่หัวเฮือนพี่ บัดที่นี่เข้ามาเขาว่าน้ำอยู่นี่มันบ่หลายเขาก็เลย ไปเจาะให้อยู่บ่หันเขาว่าน้ำหลายเนาะ <laughs> ก็มาคนต่อยพี่น้องหาบน้ำเนาะ หาบตักเอาในนี่แหละให้มันเบิดแล้วก็เอาทางพุยเอาทางพุยไปไว้อยู่พุ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยตักน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ตอนนี้ก็ขี่รถไปแก่เอาน้ำพี่น้อง พูนอยู่ทางเข้าบ้านน่ะนี่แหละเนาะในทางเข้าบ้านท่านนี่แหละในนาของ พี่น้อง พายเพิ่นแคม แคมมันทางเนาะ นี่เนาะพี่น้องบ่อนเฮามาเอาน้ำ
ลบว่าตัวนี้เนาะ
บ่ล้มนะตั้งยาก
เรื่องเลย
เฮือนรถก็บ่มีงามอยู่ดอก
เดี๋ยวใครต้องการอยู่บ่ ดีกันบ่
เอออีกันก็ได้
นี่แหละ
อืม ไปไปตัก
เอามา
ขอตัวไปตักน้ำก่อนพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้ เจาะสร้างบาดาลแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่า <laughs> ซับแมงปอเพิ่งมาจากข้างนอกเนาะพี่น้องเพราะว่าออกไปเวียกหน่อยหนึ่งเนาะก็เลยเข้ามาก็เลยเพิ่นเจาะแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็แค่รอ รอใส่อันไดเครื่องไดน้ำอะไรพี่น้องเพิ่นยังออกไปซื้ออยู่เนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ออกไป เจาะอยู่นาซาแมงปอต่ออีกเนาะ ออกไปเจาะน้ำอยู่นาต่อพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องออกไปเบิ่งอยู่หน้าต่อเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาถามว่าตอนนี้เพิ่นเดี๋ยวเฮาสิถามเพิ่นอีกทีว่า เพิ่นเจาะลงจักแมตเนาะ เพิ่นเจาะลงได้จักแมตเดี๋ยวตอนนี้เฮาออกไปเบิ่งเพิ่นอยู่หน้าต่ออยู่พี่น้องเพราะว่า เพิ่นออกไปเจาะน้ำอยู่หน้าต่อ ใกล้ใกล้กับสวนผักข่อยเลยพี่น้อง บ่ไกลเลยนี่ อยู่นี่พี่น้อง อันนี้สวนผักข่อย นี่เพิ่นเจาะในนี่เนาะ
จะล่อมา
นี่แหละพี่น้อง จ้างอันพี่อ้ายเนาะมาคนน้ำซอยอีพ่อเพราะว่าเฮาบ่มีคนน้ำซอย ก็เลยจ้างให้พี่อ้ายมาคนน้ำซอยพี่น้อง ได้เพิ่นเนาะมาคนน้ำซอย อยู่เฮือนเจาะเลิกจักแมตนะ
จ้ำ
สามสิบเอ็ด
ฮะ
สามสิบเอ็ดเมตร
สามสิบ
แล้ว
ได้มันมา
ตามที่กาย
สามสิบป่ะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเมตร
สามสิบเอ็ดเมตร ป้า
มาหรือว่าตาที่ใด
ยัง ยังไม่เห็นละมา อยู่ในเฮือนสปอเขาเจาะลงสามสิบเอ็ดเมตรเนาะพี่น้อง น้ำออกแห้งอยู่บ่
จังมานี่แหละ
ยังยังบ่ทันได้เอาน้ำขึ้นมาเบิ่ง
เขาเป่าแล้วเขาเจ้าบอกแกงอยู่แล้ว
เออเขาว่าแห้งพี่น้องน้ำอยู่เฮือนเขาแห้งเนาะ ก็โอเคละพี่น้องเนาะ
น้ำทางเก่าบ่มีน้ำเลย
น้ำสั่งเก่าบ่มีน้ำเลย
ตายแล้ว
ตายเลย
เปิดเมื่อกี้นี่ว่าบ่ได้มีน้ำ น้ำก็แห้ง
พอแล้วมันยาเขายามันก็แบบนี้
เออจักแล้วแบบจ่ายังเราเปิด
เออ อยู่เฮือนก็รอแค่เพิ่นมาติดไดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันต้องเชื่อมกับไฟอยู่เฮือนส่วนอยู่หน้าเฮาสิแบบเจาะเอาแบบอิ่วเอาอันนี้เนาะ บ่ได้ติดได เจาะเฮิงแล้วนะหรือหากระเจาะอันนี้ฮะ หาก็ออกมาเจาะนี่
ทางสอง
เออ
หมดนะครับอะไรสามเมตร
เพิ่นหากระเจาะเนาะอันนี้
สามเมตร สี่เมตรห้าเมตร
เออ
สองถอดเลย
<laughs> รุ่นกันพี่น้องน้ำสิลายอยู่บ่สิสมคือเพิ่นเว้าอยู่บ่เนาะ
แม่นบ่เล็ก
ตอนนี้เพิ่นก็ได้ซื้อท่อมาเป็นทีมห้อยเลยพี่น้องแล้วก็ เครื่องได้น้ำแหละเนาะเนาะเพิ่นพอเพิ่นออกไปซื้ออยู่พูนอยู่นอกแล้วอยู่ตลาดพุ่นแหละพี่น้อง
สิบ เพิ่น ไม่น่ากลั ป้ายเส้นเป็นเจ้าเส้น
เพิ่นก็จะเอามาใส่อันนี้
พอตัวนี้ ลูกมัดตัวนั้นเออ
โรคโควิดเป็นยังไงบ่พอเลยพอไปเนาะ
บ่จือบ่จือมันถาม
เสียแต่เงินนั่นละ
นี่พี่น้องเครื่อง
ไปตามมาเจ้าเป็ดไผ โอ้ยเจ้าบ่จือข่อยบ่นี่ เมียบักเล่งอันนี้
ราคาเท่าไหร่อันนี้ค่ะอันนี้เฉพาะอันนี้
ปัญหา
อันนี้อะไร ลวดทองแดงอันยังลวดทองแดงแท้
ทองแดงลวด
ลวดทองแดง
มีเล็กปู
อันนี้พันห้า
เรียกว่าลวดทองเหลือง
จักมีตายเป็นถังมันเหมือนแม่เล็กตะปู
บ่ฮู้ว่าสิคือกันกับ ทางประเทศไทยหรือบ่เนาะ
ว่าว่าเจ้าก็ได้พวกฝรั่งนะ แล้วพวกทหาร
โอ้ ยได้ผัวตะละผัวฝรั่งก็ดีจ้ะ
ทหารขายได้พวกจ้ะ
ตีอันเล็กตะปูเก็บ
เห็นมันเอา ลงแต่รถ
บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดอะไรแหน่ถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องสาวแมงปองอาจสิบ่ฮู้อิหยังมากมายเนาะ
เอาเจ๊นะเจ๊
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอะไรแหน่
เอาน้ำเค็มบ่
พูดอยู่เนาะ
โอเคมันออกสามสิบ
บ่
เออบ่เค็มดอกสี่สิบเค็ม
มันเท่านั้นพูดบ่ได้เนี่ย
ถ้าสี่สิบปลายเลยขึ้นเลย
เข้มบ่
เออ
สามสิบปลายนี่เด้นี่ตอนสร้างพอตอนนี้ก็สามสิบหก
บ่เข้มบ่
บ่
บ่เข้มเจ้าก็ได้ชื่อกอกชื่อเกลือแหล้ว
ปลูก
เออ
ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้กินเซย
ใช้ปีกไก่ให้ก่อน
ตัวทาง
ถ้าแล้วเอาไปกิน
ทากาว
เข้มดีแล้ว บ่เข้มมันดำแค่มันเข้มเลยดำจนเหลื่อมเลยมันซาลงเป็ดมือนะเนาะ
อ้าวดำก็ดีเลยจะได้พวกฝรั่งเนาะ
ชื่อเกลือใครกว่า
เวลาได้พวกพลัง
ชื่อเกลือใครกว่าอันชื่อเป็นนัวอยู่ดอกเขาว่า ชื่อสิบพันก็ได้กินอยู่ได้เป็นปี
ถึงเติมเลยเนาะ
เออ
มามาแก
กันเอือกประแดกให้เสร็จเออเบิดไว้อยู่ดอก เชือกเอาเชือกเส้นน้อย
ตอนนี้เพิ่นก็ป้อนนี่
ตัวใหญ่ยังไห้เนาะ
ๆแล้ว
มันขัดหัวจะมันขัด
เดี๋ยว
คือเอาเสือกลงนำเฮ็ดอะไร
เอาเชือก
ใส่เชือก
เราจะดึงขึ้นมาเอาเชือกดึง
เป็นหยังมันบ่ขาดเชือกน้อย
เออ
มันเชือกใหญ่มันขับกับนั่นดิ
ต้องใส่เสื้อ
มันขับกับเชือกมันเจ้ามันจะ
บ่ เออบ่อยากสิฮู้เด้นี่
นี่ก็ต่อนี่ตัวใหญ่เลยบ่ดีบ่โอ้ บ่ได้ต่อ นี่ไม่ใช่ค่าตะโปก
ทิมเสียอันนี้ค่ะ
ตัวใหญ่ให้ยานมันกระปูตัวนี้หันมันค่านี่มันบิดแหละมันบิดกระปู
เออ
เห็นหรือเปล่าทิมเสียเชือกช่องโซ่ชามต่อเขาจะไปผูกงัวค่อยแม่นยังดอก
มันต้องมีแนวแทนนี่แหละ
ใส่ใส่จังหาง
อ๋อแล้วก็จะทิ่มมันสร้างนี่แล้วอ่ะ เนาะ
ก็จะเอาลงน้ำสางนี่แหล้วทิมลงใส่
ทิ่มมันนี่เลย
เงินสามสาม
ยังซ้ำใส่บ่
เลยลืมเลย
มันกุ้งโอ้มันกุ้งกุ้ง
ไปเลยไม่เท่าแล้วว่า
กำลังลงได้สามอันเลยพี่น้อง
เอาเชือกมาต่อยนะฮะเอาเชือกมาต่อย
พวก
เอาบ่เอาอีกเส้นหนึ่งบ่
จักพวกอีตาจัง
ตัวที่สี่ตัวนี้
ตะกี้หันอันลูกไม่เท่า
เพื่อเนี่ยเอาก็เป็นเมียเสือ
ใส่สี่อันพี่น้อง
อ้าว ลูกเอ้ยลูกน้องเอากันไปเจอกันอยู่กรุงเทพ มาขึ้นมาขึ้นมาขอพระองค์เป็นลูกไผ่ลูก
เห็นกินเนาะกินที่ลุงจิ
ส่วนกินกัน
กินบ่กินข้าวในห้างหมูนะ
ใส่แบบนี้บ่บัดนี้
ได้ลูกได้เต้าเต็มบ้านหล ใครติเขาว่าหมอหมอหนึ่งถึงน้องตัวเองนั่นน่ะ โอ้ยบอล
ไปไทยเลย
น้องตัวเองป้านสิบ่จักว่าได้กะจักได้
เอาบ่จักกันแล้วลูกคนละพ่อละแม่
ไปแต่ยังน้อยอื้อ
นี่เด้บ้านชีวิต
เออจับจับ ตามเข่า
คนหนึ่งให้ลูกพ่อคนหนึ่งให้ลูกแม่แม่เก่าหานา
เอ อนั่นยาแล้วอัน
อืม บักไปสั่งก็
เล็บ
อืม ยังบอกคนนี้ตาย
ไม่ใช่มาตายจะหึงเลย
อะไรควงได้อัน
มันตายมันไปกรุงเทพมันตายนอนเลยเด้
ลงได้สอง
บ่เกี่ยวดอกมันบ่จักจักสิว่าควงบ่ควงเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เองมันน่ะบ่จักแล้ว
เออก็บ่
ใส่สองท่อเนาะบัดนี้มีท่อน้อยกับท่อใหญ่ ลงไป ฮ่า
มาพี่เปิดบอกตู้มานี่ก่อน ไปยังอีกมานี่นามีเวียกนะ
เนี่ยกูดึงเนี่ยดึงเนี่ยกดลงกดลงตอน
<laughs>
บ่ถึง ยังเลิกดีบ่ ดี
คุ้งแล้วบ่ ยังอีก
ไปจะขอตัดไว้นี่
ฟ้า
ต้องไปตัดไปแล้ว
มันจะเป็นเครื่องพี่น้องเครื่องดูดน้ำเนาะ เขาต้องเปิดไฟมันถึงสิดูดขึ้นมาพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิคือกันบ่เนาะยันแต่มันบ่คือกันกับฝั่งไทยพี่น้อง อยู่บ้านข่อยเขาเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ว้าตัวงูคือที่นี่ เพิ่งก็งูคือ พอที่มาเลยแหละ ไปส่งอีเหี้ยเหี้ยไปอยู่แล้วก็มานา แล้วก็มานา ไปแบบพ่อตู้นะ ไปหอดตะลันตะลันมาพี่ ไปมีมีเหี้ยมาอีก มาไม่เงินนี่ครับ
เหยียบมีบ่เหยียบมันฮะ
เหยียกหายน้ำแม่ ลองเบิ่งบ่นี่หรือแนวใด
ห่วยน้ำ
ให้น้ำร้อง
ห่วยน้ำเต็มก่อน
เออ หายน้ำมันเต็มพุ่นน่ะ
ให้บ่มา ให้บ่มา
<laughs> ตอนนี้ก็พิสูจน์เลยพี่น้อง ลองเปิดเลย
โอเค
ได้แล้ว
โอ้ยน้ำขุ่น
คุณแล้วจะหน่อย
แม่นความจักเขาเห็นจะได้ยังวะสร้างค่อยตัวนี้ก็น้ำคุณสร้างตัวนั้นก็น้ำคุณนะโกว่าอะไรเป็นโคแต่ยังวะ
แซ่บน้ำเลยน้ำขุ่น
โอ้น้ำแห้งเด้อสตา
หายางก็แตกว่านี่โอ้ยแล้ว
อายางจนแตกเห็นบ่
เห็นบ่น้ำขุ่น
ตัดใช่ไหมแกจังแตกแม่ตัดบางหัน
<laughs>
แตกแน่ตราแตกเข้าไป
แตกว่าละโห
แตกดิตัดพี่
<laughs>
เงียบแค่นี้แล้วจังแตกเนี่ย น้ำพุ ขึ้นแล้ว
พอทางน้ำคุณ
ตรงน้ำใหญ่ดิ
แห้งอยู่พี่น้อง แห้งอยู่แห้งอยู่ เอาน้ำแดงออกเนาะเปิดน้ำแดงออก
เออเนาะ
เป็นไงดีใจบ่ได้สั่งใหม่ <laughs> เออเพิ่นนะ
พอเห็นคุมเนื้อชื่อเกลือก็มาคอเอาให้ คุมเนื้อล่างน้ำเกลือลงไปให้
สั่งใหม่พี่น้อง
ลองเตะผ่านะครับ
ลิ้นอาจจะกระเปียกเองเอ้าเอ้า เปิดน้ำแดงมันไหลออกเบิดพี่น้อง เปิดให้น้ำแดงมันไหลออกเบิดแล้วก็ ปิดเนาะ ลิ้นนะมันเปื้อนค่ะ ผู้ใดพี่น้องเดี๋ยวเราจะออกไปเบิ่ง ตัวที่เพิ่น จออยู่หน้าอีกเนาะพี่น้อง ยังมาแล้วเนาะพี่น้องอยู่นาเพิ่นก็มาแต่เช้าๆตอนนี้โจนมืดแล้วพี่น้อง โพนตะเวนสิตกดินเลย
ไปไปไป ผมรถเบียร์ลงตาม เหยียบเหยียบคนรถเบียร์ลงตาม ใช่เหล็กตามผมว่า
ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเพิ่นน่าสิแล้วมืดอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะโอ้ คือสิแล้วมืดอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ซาแม็กปอก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วเนาะเพื่อ เพิ่นสิเจาะแล้วก็สิเอ้ยเพื่อเพิ่นสิเจาะสร้างแล้วเพื่อเพิ่นสิ เฮ็ดอีหยังหลายอย่างย่านมันมืดตื้อๆพี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นหุ่งเนาะ เอาไว้มื้ออื่นเด้อพี่น้องซาแม็กปอสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ สิมาอัปเดตสร้างใหม่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ซาแมงปอก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี อย่ามันมืดพี่น้องมืดแน่นอนเบิ่งตะเวนลงแล้วผู้ วิดดินแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่น้อง